สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อครูขมชนิภาปูฝ่ายค่ะ สอนวิชาดนตรีนาฏศิลป์ วันนี้ครูขมจะมาพูดถึงการแสดงนาฏศิลป์ไทยของเรา มีเด็กๆคนไหนชอบเต้นไหมคะ หรือใครชอบเสียงดนตรี เคลื่อนไหวร่างกาย นาฏศิลป์ไทยของเราก็มีแบบนั้นค่ะ เด็กๆค่ะ การแสดงนาฏศิลป์ไทยนั้นจะรวมไปถึงการร้องรำทำเพลงสนุกสนานมากทีเดียวเลยค่ะ แต่ จะเป็นอย่างไรนั้นเรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ
การแสดงนาฏศิลป์ไทย หรือการรำไทย เป็นศิลปวัฒนธรรมที่ดีงามของไทย เป็นเอกลักษณ์ของชาติไทย มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ เกิดจากการแสดงเลียนแบบท่าธรรมชาติ หรือสิ่งต่างๆ เช่น ท่ากระต่าย โดยเราจะนำมือของเรามาทำเป็นหูเหมือนหูของกระต่ายค่ะ ท่านกบิน กางมือของเราออกมาเหมือนปีกของนกค่ะ ท่ามอง เป็นต้น จะเห็นได้ว่าท่าต่างๆเหล่านี้ นาฏศิลป์ของเราจะนำมาทำให้เกิดความสวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะ การแสดงนาฏศิลป์ไทยน่าสนใจทีเดียวใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาฝึกพื้นฐานเบื้องต้นในการแสดงนาฏศิลป์ไทยค่ะ ให้เด็กๆนำนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ขึ้นมาค่ะ แบบนี้ ให้นิ้วโป้งติดหรือจรดข้อที่1หรือข้อที่2ของนิ้วของเราค่ะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะคะ นิ้วทั้ง3กลางนางก้อยกรีดให้ตึงเป็นรูปพัดค่ะ แบบนี้นะคะ กรีดให้ตึงเลยนะคะคว่ำข้อมือลงเรียกว่าจีบคว่ำค่ะ หงายข้อมือขึ้นเรียกว่าจีบหงายนะคะ อีกหนึ่งอย่างนะคะ คือการตั้งวงค่ะ ให้นำนิ้วทั้ง4ชี้กลางนางก้อยตั้งวงขึ้นมานำมาติดกัน นิ้วโป้งพับเก็บไว้ค่ะ อย่างนี้เรียกว่าตั้งวงกลางค่ะ อยู่ระดับไหล่ของเรานะคะ ตั้งวงกลาง เดี๋ยวเรามาทวนอีกทีนะคะ จีบคว่ำ จีบหงาย ตั้งวงกลาง ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เราจะมาทำเป็นภาษาท่ากันค่ะ ท่าแรกให้นำจีบมาชี้ที่ตัวเองค่ะ แปลว่าฉัน ตั้งวงไขว้กันค่ะ พลิกเข้าหาตัวเองอยู่ที่ระดับหน้าอกหรือไหล่นะคะ แปลว่ารัก ท่านี้ไปคือการชี้ค่ะ เป็นการเรียกตัวบุคคล เธอ คุณพ่อ คุณแม่ เพื่อนนะคะ เราก็จะชี้ ยกตัวอย่างคุณแม่นะคะ คุณแม่นะคะ เราจะเป็นการชี้ตะแคงให้เด็กนำนิ้วตะแคง เราจะไม่ชี้หน้าผู้อื่นนะคะ เป็นการแสดงที่ไม่สุภาพ มาทวนอีกรอบนะคะ ฉัน รัก คุณแม่ ฉัน รัก คุณพ่อ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆคนไหนทำได้แล้ว อัดคลิปส่งมาให้ครูขมดูด้วยนะคะ ครูขมจะรอชมของทุกคนเลยค่ะ วันนี้ครูขมขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย